ตำนานเงาพระจันทร์ ในอดีตกาลนานนับร้อยปีมาแล้ว ท่ามกลางผืนแผ่นดินที่ล้อมรอบด้วยภูเขา ป่าไม้ และแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ มีหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งชื่อว่า บ้านห้วยมะนาว ที่นั่นผู้คนใช้ชีวิตเรียบง่าย ปลูกข้าว เลี้ยงควาย และเคารพในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้าน ทุกคืนวันเพ็ญจะมีพิธี บวงสรวงเงาพระจันทร์ ซึ่งสืบทอดมาหลายชั่วอายุคน ว่ากันว่า หากในคืนวันเพ็ญใด เงาพระจันทร์ตกลงบนบ่อน้ำกลางหมู่บ้านจนเห็นเงาสว่างเต็มบ่อ จะเป็นสัญญาณว่า ฟ้าดินเปิดทางให้ ผู้มีบุญได้รับพรจากเทวดา แต่ถ้าเงานั้นดับวูบ หรือกลายเป็นสีเลือด หมายถึงจะมีภัยมืดมาเยือนหมู่บ้าน คืนแห่งเงาลึกลับ ค่ำคืนนั้นเป็นคืนเดือนเพ็ญที่แสงจันทร์งดงามจมพื้นดินสะท้อนสีเงิน เด็กหนุ่มชื่อขุนดิน ซึ่งเป็นชาวนาผู้ขยันและซื่อสัตย์ถูกเลือกให้เป็นผู้ทำพิธีบวงสรวงเงาพระจันทร์ในปีนั้น เขาจุดเทียนตั้งจิตอธิษฐานต่อพระจันทร์ ขอให้หมู่บ้านอยู่เย็นเป็นสุข แต่ทันใดนั้นเอง แสงจันทร์กลับสั่นไหวราวกับถูกบางสิ่งบดบัง เงาในบ่อน้ำที่ควรเป็นวงกลมสีเงิน กลับกลายเป็นเงาดำที่มีรูปร่างคล้ายหญิงสาวผมยาว ใบหน้าเศร้า และน้ำตาไหลเป็นสาย เสียงกระซิบเบาๆ ดังขึ้นในสายลม ขุนดิน เจ้าจำข้าไม่ได้หรือ ขุนดินสะดุ้งสุดตัว เขามองรอบๆ แต่ไม่เห็นใครนอกจากเงาในบ่อ จึงถามออกไปว่า เจ้าคือใคร เหตุใดจึงอยู่ในเงาพระจันทร์ เสียงนั้นตอบเบาๆว่า ข้าคือแม่หญิงดาวเรือง วิญญาณที่ถูกคำสาปให้อยู่ในเงานี้ เพราะความโลภและความแค้นของคนในหมู่บ้านเมื่อ100 ปีก่อน คำสาปแห่งความแค้น แม่หญิงดาวเรืองเล่าด้วยเสียงเศร้า ว่าเมื่อครั้งยังมีชีวิต นางเป็นหญิงงามแห่งห้วยมะนาว ถูกชายคนหนึ่งใส่ร้ายจนต้องตายอย่างไม่เป็นธรรม นางจึงสาปแช่งให้หมู่บ้านต้องมีภัยทุกครั้งที่พระจันทร์เต็มดวง จนกว่าจะมีผู้มีใจบริสุทธิ์มาทำให้วิญญาณนางสงบ ขุนดินฟังแล้วเกิดเมตตา เขาไม่หวาดกลัว กลับคุกเข่าลงต่อบ่อน้ำแล้วกล่าวว่า หากเจ้าต้องการการให้อภัยอาตมาจะช่วยเจ้าปลดคำสาปแม้ต้องแลกด้วยชีวิตก็ตาม ทันใดนั้นเองแสงจันทร์สว่างจ้า เงาของดาวเรืองปรากฏเต็มตา สวยงามแต่เต็มไปด้วยความเศร้า นางยิ้มทั้งน้ำตาและกล่าวว่า เจ้ามีใจเมตตาเหมือนบรรพบุรุษของข้า ขอให้เจ้านำดอกมะลิขาว3ดอกไปวางที่หลุมศพข้าใต้ต้นโพ แล้วเอ่ยคำว่า อโหสิกรรม3ครั้ง พิธีปลดปล่อยวิญญาณ รุ่งเช้าขุนดินทำตามที่นางบอก เขาเดินฝ่าป่าพร้อมดอกมะลิขาว3ดอก เมื่อไปถึงใต้ต้นโพเก่า เขากล่าวคำอโหสิกรรมด้วยใจสงบ ลมเย็นพัดผ่านเหมือนเสียงสะอื้นสุดท้ายของวิญญาณผู้ทุกข์ แล้วแสงอาทิตย์ก็สาดลงมาที่หลุมศพนั้น เงาพระจันทร์ที่ติดอยู่ในบ่อน้ำกลางหมู่บ้าน ค่อยๆจางหายไป ผู้คนในหมู่บ้านเห็นเหตุการณ์นั้นกับตา ทุกคนกราบไหว้ขุนดินและต้นโพด้วยความสำนึก จากวันนั้น พิธีบวงสรวงเงาพระจันทร์ จึงกลายเป็นพิธีปลดปล่อยดวงวิญญาณที่ถูกลืม เพื่อให้ทุกดวงได้ไปเกิดใหม่โดยสงบ และบ้านห้วยมะนาว ก็ไม่เคยประสบภัยพิบัติอีกเลย หลังจากวันที่ขุนดินทำพิธีปลดปล่อยดวงวิญญาณแม่หญิงดาวเรือง หมู่บ้านห้วยมะนาวก็กลับมาสงบสุขอีกครั้ง ท้องนาเขียวขจี ฝนตกตั้งตามฤดูกาล น้ำในบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์กลับใสแจ๋วจนมองเห็นปลาว่ายไปมา และทุกคืนวันเพ็ญชาวบ้านก็จะมารวมตัวกันเพื่อจุดธูปเทียนกราบไหว้พระจันทร์ เพื่อรำลึกถึงวิญญาณที่จากไป แต่เรื่องราวของขุนดินยังไม่จบเพียงเท่านั้น เงาที่กลับมา คืนหนึ่ง หลังจากเวลาผ่านไปได้3 เดือน ขุนดินฝันประหลาด เขาเห็นตัวเองยืนอยู่ริมบ่อพระจันทร์อีกครั้ง แสงเดือนสีเงินส่องลงมา แต่เงาที่สะท้อนในน้ำนั้นมิใช่ของเขา หากเป็นเงาชายชราร่างสูงใหญ่ มีดวงตาสีดำขลับเต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยว ชายชรากล่าวในฝันด้วยเสียงต่ำลึก เจ้าขุนดิน เจ้าปล่อยดาวเรืองไปแล้ว แต่เจ้าลืมสิ่งหนึ่ง คำสาปไม่ได้จบที่นาง มันจบที่ข้าผู้เป็นพ่อของนาง เมื่อชายชราตะโกน เสียงฟ้าร้องดังสะเทือนจนขุนดินสะดุ้งตื่น เขามองออกไปนอกบ้าน เห็นแสงเดือนสะท้อนลงในบ่อน้ำเช่นเคย แต่ครานี้น้ำในบ่อขุ่นมัวเหมือนเลือด ขุนดินรู้ทันทีว่ามีสิ่งใดผิดปกติ เสียงเรียกจากในบ่อ รุ่งเช้าเขารีบไปปรึกษาพระเถระผู้เฒ่าประจำหมู่บ้าน นามว่าหลวงปู่มหานิน ท่านเป็นพระที่ชาวบ้านเคารพนับถือ เชื่อว่ามีญาณทิพย์มองเห็นวิญญาณได้ หลวงปู่ฟังเรื่องทั้งหมดแล้วพยักหน้าเบาๆ ก่อนกล่าวเสียงช้า เงาพระจันทร์ยังไม่สงบหรอกโยมดิน ดาวเรืองไปสู่สุคติแล้ว แต่ดวงวิญญาณของบิดานางยังติดอยู่ เพราะความอาฆาตในอดีต เขาเชื่อว่าชาวบ้านห้วยมะนาวเป็นคุณค่าลูกสาวเขา จึงสาปให้หมู่บ้านต้องทุกข์100 ปี คุณดินก้มลงกราบ อาตมาขอหลวงปู่ชี้ทางเถิด ข้าจะทำทุกอย่างให้หมู่บ้านพ้นคำสาป หลวงปู่หลับตาแล้วตอบว่า
ขุนดินเตรียมของใส่ย่าม มีเทียนขาว ดอกมะลิ น้ำมนต์ และผ้าขาวผืนเล็ก เขาออกเดินทางในยามเย็น ท้องฟ้าคลุมด้วยหมอกบาง เสียงจักจั่นดังระงมตลอดเส้นทาง หนทางสู่ถ้ำพระจันทร์ดำไม่ง่ายเลย ต้องเดินผ่านป่าทึบที่เต็มไปด้วยเสียงสัตว์ และเงาดำที่คล้ายมนุษย์ แต่ไม่ใช่มนุษย์ หลายครั้งขุนดินได้ยินเสียงกระซิบเรียกชื่อเขา ขุนดิน หันมาทางนี้ เจ้าจะไปไหน ข้ารออยู่ในเงา แต่เขาไม่เหลียวหลัง เพราะหลวงปู่เคยสอนไว้ว่า เมื่อเจ้าเดินทางในที่มืด อย่ามองตามเสียง อย่าฟังตามลม เพราะเสียงนั้นอาจมิใช่ของคน หลังจากเดินทางครึ่งคืน เขามาถึงปากถ้ำที่มืดสนิท มีเพียงแสงจันทร์ที่ลอดผ่านเมฆลงมาเป็นลำเดียว ส่องตรงปากถ้ำพอดี เงาแห่งความจริง ภายในถ้ำเย็นยะเยือกจนขนลุก เขาก้าวช้าๆเข้าไปจนถึงกลางถ้ำ พบแท่นหินใหญ่ และมีศิลาแผ่นหนึ่งตั้งอยู่ บนศิลามีอักษรโบราณจารึกไว้เป็นรูปวงกลม คล้ายพระจันทร์ที่มีเงาดำครอบอยู่ ทันใดนั้น เงาดำค่อยๆลอยขึ้นจากศิลา รวมเป็นร่างของชายชราในฝัน ดวงตาแดงฉานเต็มไปด้วยความแค้น เจ้ามาที่นี่ทำไมขุนดิน เจ้าจะมาปลดคำสาปที่ข้าให้ไว้หรือ ขุนดินไม่ถอย เขากล่าวเสียงมั่นคง ข้ามิได้มาท้าทาย เพียงแต่ข้ามาขออโหสิกรรมแทนชาวบ้าน หากท่านเห็นว่าพวกเราผิด ก็ขอให้ข้าเป็นคนรับแทนเถิด ชายชราหัวเราะเสียงดังก้อง เจ้าจะรับแทนหมู่บ้านทั้งหมู่หรือ เจ้ารู้ไหมว่าข้าสูญเสียสิ่งใดไปบ้าง เงานั้นเล่าด้วยเสียงสั่น ลูกสาวข้าถูกกล่าวหาว่าเป็นแม่มด เพราะโรคระบาดในหมู่บ้าน ข้าพยายามอธิบาย แต่พวกมันไม่ฟัง เผาบ้านข้าทั้งเป็น ดาวเรืองหนีไปได้ แต่สุดท้ายก็จบชีวิตด้วยความทุกข์ ข้าจึงสาปให้คนห้วยมะนาวต้องชดใช้ชั่วลูกชั่วหลาน ขุนดินนิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนจะหยิบเทียนขาวขึ้นมาจุด แสงเทียนส่องใบหน้าของเขาอย่างสงบ ท่านพ่อของดาวเรือง ความแค้นของท่านยาวนานเกินไปแล้ว วิญญาณลูกท่านได้ไปสู่ทางดี เพราะความเมตตา ท่านอยากพบลูกอีกหรือไม่ ชายชราเงียบไป ชั่วขณะนั้น แสงจันทร์ลอดเข้ามาในถ้ำเป็นลำกลม แล้วปรากฏร่างของแม่หญิงดาวเรืองในชุดขาวโปร่งแสง นางยิ้มให้อย่างอบอุ่น พ่อจ๋าคะ หยุดเถิดเจ้าค่ะ ลูกไม่อยากเห็นพ่อทุกข์อีก ชายชราน้ำตาไหล เขาเอื้อมมือแต่จับต้องนางไม่ได้ ร่างทั้งสองส่องแสงจันทร์สีเงินจนเต็มถ้ำ แล้วค่อยๆสลายหายไปพร้อมเสียงกระซิบแผ่วเบา ขอบใจเจ้ามากขุนดิน เจ้าคือผู้สิ้นคำสาป รุ่งเช้าขุนดินกลับถึงหมู่บ้านพร้อมผ้าขาว ที่ตอนนี้มีรอยเงาพระจันทร์สีเงินติดอยู่กลางผืน หลวงปู่มหานินยิ้มและกล่าวว่า โยมได้ทำสิ่งที่ไม่มีใครกล้าทำ ปลดปล่อยทั้งอดีตและอนาคตของหมู่บ้านนี้ หลังจากวันนั้น หมู่บ้านห้วยมะนาวไม่เคยมีฝันร้ายอีกเลย เด็กๆเติบโตท่ามกลางความสงบและอุดมสมบูรณ์ บ่อน้ำกลางหมู่บ้านกลายเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ ผู้ใดส่องเงาลงไปในคืนเดือนเพ็ญจะเห็นเพียงแสงเงินใสสะอาด ไม่มีเงาแห่งความแค้นอีกต่อไป แม้เงาจะมืดเพียงใด หากใจเราสว่างด้วยความเมตตา แสงจันทร์ก็จะสะท้อนกลับมาเสมอ และนี่คือเหตุที่ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าขานกันว่า ทุกคืนวันเพ็ญณบ้านห้วยมะนาว หากใครได้ยินเสียงลมแผ่วๆ คล้ายคนกระซิบชื่อขุนดิน อย่าได้กลัว เพราะนั่นคือเสียงของวิญญาณที่มาขอบคุณคนผู้ปลดปล่อยคำสาป
100 ปีหลังจากขุนดินปลดปล่อยเงาพระจันทร์ หมู่บ้านห้วยมะนาวเติบโตเป็นเมืองเล็กๆ ผู้คนมีชีวิตสงบสุข แต่ตำนานเก่าเรื่อง เงาพระจันทร์ยังคงถูกเล่าขานทุกคืนวันเพ็ญ แม้เวลาผ่านไปหลายชั่วอายุคน เชื่อของขุนดินก็ยังถูกจารึกในหัวใจของชาวบ้าน ในปีนั้น คืนเดือนเพ็ญมีปรากฏการณ์แปลก พระจันทร์ไม่ได้สว่างใสเหมือนเคย แต่กลับเป็นสีเลือดแดงฉาน ส่องรุงบนบ่อน้ำกลางหมู่บ้าน ชาวบ้านรู้สึกอึดอัด มีลมหนาวพัดแรง เสียงสัตว์ในป่าดังก้องเหมือนหวาดกลัวใครบางคน
ลูกหลานของขุนดิน ทายาทรุ่นที่ 5 ของขุนดิน คือน้องฟ้า สาวน้อยผู้ฉลาดกล้าและใจดี เธอชอบเดินเล่นยามค่ำริมบ่อนน้ำ ขณะเดินชมแสงพระจันทร์สีเลือด รู้สึกถึงแรงดึงดูดประหลาด จากน้ำ นี่ ทำไมคืนนี้พระจันทร์เป็นสีแดงแบบนี้นะ เธอกระซิบกับตัวเอง ทันใดนั้นน้ำในบ่อสั่นไหว เงาที่เคยสงบกลับปรากฏเป็นร่างคล้ายชายหญิง ชายแก่มีหนวดเครายาว ใบหน้าเต็มไปด้วยความโกรธ ฝ่ายหญิงคือแม่หญิงดาวเรืองในชุดขาว แต่ร่างเต็มไปด้วยเงามืด น้องฟ้า เจ้าลูกหลานขุนดินหรือไม่ เสียงชรา ดังก้องเหมือนมาจากทุกทิศทาง น้องฟ้าใจสั่น แต่ความกล้าหาญดังก้องในใจ เธอก้าวเข้าใกล้บ่อน้ำ ฉันคือลูกหลานของขุนดิน ฉันพร้อมช่วยหากยังมีคำสาปหลงเหลืออยู่ เงาพระจันทร์คืนชีพ ร่างของชายแก่หยุดนิ่ง แล้วลมพัดแรงจนใบไม้ปลิวว่อน คำสาปไม่ได้สิ้นสุด ข้าสาปใหม่เพื่อทดสอบใจผู้ที่จะสืบสกุลขุนดิน ทันใดนั้น บ่อนน้ำกลางหมู่บ้านแตกเป็นวงแหวนสีแดง ลอยขึ้นเป็นเกาะลอยฟ้าเล็กๆ ราวกับมีมิติใหม่เกิดขึ้น น้องฟ้ารู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าไปในอีกโลกหนึ่ง โลกที่แสงจันทร์สีเลือดสะท้อนบนป่ามืด มียักษ์และวิญญาณเก่าแก่เดินผ่าน นี่ ท่านต้องเข้าไปจริง ๆ หรือ เธอกระซิบ ในใจน้องฟ้าเต้นแรง แต่จิตใจบริสุทธิ์ทำให้เธอก้าวไปยังเกาะแสง จนพบศิลาเก่าแก่คล้ายแท่นบูชา มีอักษรโบราณจารึกไว้ และวงกลมเงาพระจันทร์สีแดง การทดสอบใจ ขณะเธอเงยหน้าดูแสงสีแดงก่อตัวเป็นร่างชายแก่ และแม่หญิงดาวเรืองปรากฏตมตัว เจ้าต้องเลือกหนึ่งสิ่งเพื่อปลดคำสาปนี้ เสียงชราอบล้อมทั้งโลก มีทางเลือกสามประการ สละชีวิตตัวเองเพื่อปลดคำสาปให้หมู่บ้าน ยอมแลกสิ่งที่รักที่สุดเพื่อชำระแค้นของวิญญาณ สู้กับเงาและความมืดด้วยความเมตตา เพื่อให้คำสาปจบ โดยไม่เสียเลือดเนื้อ น้องฟ้านิ่งคิด พิจารณาเสียงกระซิบจากขุนดิน และหลวงปู่มหานิน ความเมตตา คือพลังที่ชนะความแค้นทุกครั้ง เธอจึงเลือกข้อ 3 คือ สู้ด้วยใจบริสุทธิ์และความเมตตา
ทันใดนั้น แสงสีแดงจากศิลาแผ่กระจาย พายุลมพัดแรง เงาพระจันทร์ และร่างชายแก่ เคลื่อนตัวเป็นคลื่น พยายามกดดันใจน้องฟ้า แต่เธอเริ่มสวดคำสวดโบราณด้วยเสียงนิ่ง ลมหนาวค่อยๆหยุดลง แสงแดงค่อยๆจางลง กลายเป็นแสงเงินนวลเหมือนคืนเดือนเพ็ญเก่า แม่หญิงดาวเรืองปรากฏเต็มตา ร่างของชายแก่ค่อยๆยิ้ม น้ำตาไหลบนใบหน้า เจ้าช่างกล้าและมีใจเมตตา เจ้าคือผู้ปลดคำสาปชั่วลูกชั่วหลานได้จริงๆ แสงจันทร์สีเลือดจางหาย กลายเป็นสีเงินใส บ่อนน้ำกลางหมู่บ้านกลับมาสะอาดอีกครั้ง หลังจากคืนเดือนสีเลือดผ่านไป หมู่บ้านห้วยมะนาวกลับมาสงบสุขอีกครั้ง น้องฟ้าได้รับคำสรรเสริญจากชาวบ้าน แต่ในใจเธอรู้สึกว่ายังมีบางสิ่งเหลืออยู่ คือความรู้สึกว่าคำสาปอาจไม่ได้สิ้นสุดแค่ในชั่วรุ่นของเธอ คืนหนึ่ง ขณะเธอนั่งริมบ่อนพระจันทร์ เพื่อชมแสงจันทร์ เงาที่เคยเป็นสีเงินในบ่อนน้ำเริ่มสั่นไหวอีกครั้ง เงานั้นไม่ได้มืดเหมือนก่อน แต่มีรัศมีสีม่วงอมเงินล้อมรอบ เสียงลึกลับดังขึ้น น้องฟ้า เจ้าคือผู้กล้า และเจ้าต้องทำภารกิจอีกครั้ง เพื่อปกป้องอนาคตของหมู่บ้านและสายเลือดขุนดิน น้องฟ้าสะดุ้ง แต่เธอรู้ทันทีว่า ต้องเข้าไปในโลกเงาพระจันทร์อีกครั้ง
เมื่อเธอก้าวเข้าไปในบ่อน้ำมิติใหม่ปรากฏทันที ป่าไม้สูงตระหง่าน แสงจันทร์สีเงินส่องลอดใบไม้ เสียงสัตว์ประหลาดและนกกลางคืนประสานกันเป็นเสียงดนตรีแปลกๆ ตรงหน้ามีสะพานไม้ลอยฟ้า ข้ามไปยังภูเขามืดที่มีหมอกลอยขึ้นเป็นวงกลมเหมือนประตู มีก้อนหินแกะสลักรูปหน้าคนที่กำลังมองมาที่เธอ เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง ว่า เจ้าต้องผ่านการทดสอบ3ด่าน ถ้าอยากปลดปล่อยเงาพระจันทร์และคำสาปที่ยังเหลืออยู่ น้องฟ้าได้ยินเสียงในใจของขุนดิน และกล้าเดินเข้าไป ด่านแรก ป่าเงายักษ์ เธอเดินเข้าไปในป่ามืด เงาต้นไม้เหมือนมีชีวิต เคลื่อนไหวและพยายามขวางทาง มีเสียงยักษ์คำราม ดังราวกับฟ้าร้อง ยักษ์ปรากฏร่างสูงใหญ่ มีตาสีแดง และผมดำเคลื่อนไหว เจ้าจะเดินต่อไปทำไม เจ้ากล้าที่จะเจอความตายหรือไม่ น้องฟ้าไม่หวั่น เธอยิ้มและกล่าวด้วยเสียงชัดเจน ฉันไม่ได้กลัวความตาย แต่ฉันมาที่นี่เพื่อช่วยหมู่บ้านและผู้คนให้ปลอดภัย ยักษ์พยักหน้าก่อนจะแสดงทางลับผ่านป่าให้เดินต่อไปได้ น้องฟ้ารู้ทันทีว่าการเอาชนะความกลัวและมีใจบริสุทธิ์คือกุญแจแรกในการผ่านด่าน แม่น้ำแห่งความทรงจำ หลังจากผ่านป่า น้องฟ้าเจอแม่น้ำกว้าง น้ำใส แต่สะท้อนภาพความทรงจำในอดีตของเธอทั้งภาพการสูญเสีย การผิดหวัง และความกลัวในใจ เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง ว่า เจ้าจะข้ามแม่น้ำนี้ได้ ต้องปล่อยสิ่งที่ทำให้เจ็บปวดและยึดติดใจ น้องฟ้านั่งลง สังเกตภาพสะท้อน เห็นตัวเองกลัวการสูญเสียหมู่บ้านและญาติพี่น้อง เธอหลับตาและกล่าวด้วยใจสงบ ข้าขอปล่อยทุกความกลัวและความเสียใจ เพื่อให้แสงสว่างสามารถเข้ามา น้ำในแม่น้ำเริ่มสว่างเป็นสีเงิน น้องฟ้าข้ามได้โดยไม่เปียกตัว สัญญาณว่าด่านที่สองสำเร็จ ภูเขาแห่งเงาพระจันทร์ สุดท้าย เธอเดินมาถึงภูเขาสูง มีหมอกหนาปกคลุมยอด มีศิลาเก็บสลักรูปพระจันทร์ล้อมด้วยเงามืด ร่างชายชราและแม่หญิงดาวเรืองปรากฏอีกครั้ง นี่คือด่านสุดท้าย เจ้าต้องเผชิญหน้ากับความแค้นและความโลภที่ยังเหลืออยู่ในโลกนี้ เงาที่มืดล้อมรอบศิลาปรากฏเป็นร่างหลายร่าง ทั้งชายหญิงที่เคยถูกทำร้าย วิญญาณสัตว์ และผู้คนที่ตายอย่างไม่เป็นธรรม น้องฟ้าไม่หวั่น เธอสวดคำสวดโบราณและกล่าวด้วยเสียงนิ่ง ข้าขออโหสิกรรมทุกสิ่งทุกคน และขอให้ทุกดวงวิญญาณไปสู่ทางสงบ ทันใดนั้น แสงสีเงินสว่างจ้าเต็มภูเขา เงาที่มืดละลายหายไป ร่างชายชราและแม่หญิงดาวเรืองยิ้มราวกับปลดปล่อย เจ้าคือผู้กล้าที่แท้จริง ขอบใจเจ้าน้องฟ้า โลกเงาพระจันทร์สงบแล้ว น้องฟ้ากลับมาที่หมู่บ้านพร้อมศิลาแกะสลักสีเงิน เสียงพระจันทร์สะท้อนเต็มบ่อน้ำไม่มีเงามืดอีกต่อไป ชาวบ้านเห็นปรากฏการณ์นี้ และกราบไหว้เธอเป็นการขอบคุณ ตั้งแต่นั้นมา หมู่บ้านห้วยมะนาวไม่เคยเผชิญภัยพิบัติจากคำสาปอีกต่อไป แสงพระจันทร์ทุกคืนเพ็ญใสสะอาด ส่องน้ำในบ่อให้เห็นปลาว่ายน้ำอย่างอิสระ น้องฟ้ากลายเป็นตำนานเล่าขานต่อไปอีกหลายรุ่น ผู้ที่กล้าหาญมีใจเมตตา และรู้จักให้อภัย สามารถลบล้างความแค้นและคำสาปที่สืบทอด100 ปี ข้อคิดจากตอนนี้ แม้ความแค้นและความมืดจะยาวนาน100 ปี ความเมตตา ความกล้าหาญและการให้อภัย สามารถชำระอดีตและสร้างอนาคตที่สงบสุขได้เสมอ หลังจากน้องฟ้าปลดคำสาปคืนเดือนสีเหลือง หมู่บ้านห้วยมะนาวกลับมาสงบสุข แต่100 ปีผ่านไป เรื่องราวของโลกเงาพระจันทร์ก็ยังไม่จบ เงาแห่งอดีตบางส่วนยังคงหลงเหลือรอผู้กล้า
ลูกหลานรุ่นต่อไปของน้องฟ้าคือขวัญเดือน เด็กหนุ่มผู้มีใจกล้าและอยากรู้อยากเห็น วันหนึ่ง เขาเห็นบ่อน้ำกลางหมู่บ้าน สะท้อนแสงสีม่วงอ่อน ผิดปกติจากแสงพระจันทร์ปกติ เสียงลมกระซิบว่า ขวัญเดือน เจ้าต้องเดินทางเข้าสู่โลกเงาพระจันทร์อีกครั้ง เพื่อพิทักษ์หมู่บ้าน และล้างเงาค้างคา
ขวัญเดือนก้าวเข้าสู่บ่อน้ำทันที โลกใหม่เปิดออกเป็นป่าทึบสูงตระหง่าน มีหมอกหนาปกคลุม ต้นไม้สูงใหญ่ราวฟ้าสูง เสียงสัตว์ลึกลับกระซิบเรียกชื่อเขา ทันใดนั้น ยักษ์แมวป่าและผีป่าปรากฏตัว ล้อมรอบเขา เสียงคำรามดังสนั่น เจ้าจะผ่านเราได้ต้องมีความกล้าและสติ ขวัญเดือนไม่หวั่น เขาหยิบเทียนขาวที่ติดตัวมา จุดสว่างรอบๆ และเริ่มสวดคำสวดโบราณ แสงเทียนทำให้เงาที่ดุร้ายเริ่มถอยห่าง และเปิดทางให้เขาเดินต่อ ด่านสองแม่น้ำแห่งความทรงจำเก่า หลังจากป่าผ่านไป เขามาถึงแม่น้ำใสสะท้อนอดีต เงาสะท้อนเป็นภาพการต่อสู้ การเสียสละและความทุกข์ของคนรุ่นก่อน เสียงกระซิบดังขึ้น เจ้าต้องยอมรับความเจ็บปวดในอดีต และปล่อยวาง หากอยากข้ามแม่น้ำนี้ได้ ขวัญเดือนนั่งริมแม่น้ำ สังเกตภาพสะท้อน เขาเห็นภาพขุนดิน น้องฟ้า และชาวบ้านรุ่นก่อนที่ทุกข์ทรมาน เขาหลับตาและกล่าวด้วยใจนิ่ง ข้าขอปล่อยทุกความทุกข์และยึดมั่นในความเมตตาเพื่อแสงสว่างนำทาง น้ำในแม่น้ำเปลี่ยนเป็นสีเงินสว่าง ขวัญเดือนข้ามแม่น้ำได้สำเร็จ ด่านสามภูตป่าผู้พิทักษ์ สุดท้ายเขามาถึงภูเขาสูงปกคลุมด้วยหมอกสีม่วง บนยอดมีแท่นหินและศิลาแกะสลักรูปพระจันทร์ มีภูตป่าผู้พิทักษ์ปรากฏตัว เป็นร่างสูงโปร่ง ผมยาวและดวงตาเปล่งแสงสีฟ้า ภูตกล่าวว่า ขวัญเดือน เจ้าต้องพิสูจน์ว่าเจ้ามีจิตใจบริสุทธิ์ มิใช่เพื่อความกล้าเพียงอย่างเดียว แต่เพื่อผู้อื่นด้วย รอบแท่นหิน ปรากฏเงาวิญญาณหลายดวง ทั้งชายหญิงที่ตายอย่างไม่เป็นธรรม และสัตว์ป่าที่ถูกล่า ขวัญเดือนก้าวเข้าไปกลางวง แสงจันทร์ส่องลงบนเขา เขาสวดคำสวดโบราณ และกล่าวด้วยใจสงบ ข้าขออโหสิกรรมทุกสิ่งทุกคน ขอให้ทุกดวงวิญญาณไปสู่ทางสงบและแสงสว่าง ทันใดนั้น เงาทั้งหลายละลายเป็นแสงเงินเต็มภูเขา แสงสว่างกระจายไปทั่วโลกเงาพระจันทร์
การกลับมาที่หมู่บ้าน ขวัญเดือนกลับมาที่หมู่บ้านพร้อมศิลาแห่งพระจันทร์สีเงิน ผู้เฒ่าผู้แก่ยิ้มและกล่าวว่า ขวัญเดือน เจ้าคือผู้กล้าที่สืบทอดสายเลือดขุนดิน ความเมตตาและความกล้าหาญของเจ้า ได้ทำให้หมู่บ้านสงบสุขอีกครั้ง ตั้งแต่นั้นมา แสงพระจันทร์ทุกคืนเพ็ญสะท้อนน้ำใสเหมือนเงิน หมู่บ้านห้วยมะนาวไม่เคยเผชิญคำสาปอีก ชาวบ้านสอนลูกหลานให้รู้จักความกล้า ความเมตตา และการให้อภัย แม้โลกเงาพระจันทร์จะมืดมิด แต่หัวใจที่สว่างด้วยความบริสุทธิ์ สามารถลบล้างความมืด และสร้างอนาคตที่สงบสุขได้เสมอ